สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ผลจากการขาดวิตามินเอ
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องผลจากการขาดวิตามิน A วิตามิน A จำเป็นต่อการมองเห็น จอตาซึ่งทำหน้าที่ด้านการเห็นมีเซลล์อยู่2ชนิดที่เกี่ยวกับการรับแสง ชนิดแรกเรียกว่ารอดซึ่งทำให้เราเห็นในที่สลัว อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าโคน ซึ่งทำให้เราเห็นในที่สว่าง และเห็นสีสันด้วย การทำงานของเซลล์2ชนิดนี้ต้องพึ่งวิตามิน A ดังนั้นเมื่อร่างกายขาดวิตามิน A อำนาจการเห็นจะเสื่อมสมรรถภาพลง โดยเฉพาะถ้าเกิดในเด็กจะถึงขั้นตาบอดได้ อาการเริ่มแรกคือตาบอดแสงเมื่ออยู่ในที่แสงสลัวหรือมืด ความสามารถในการแยกแยะสีบางชนิดลดลง การขาดวิตามิน A ยังมีผลทำให้การเจริญเติบโตชะงักงัน และมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุในอวัยวะต่างๆด้วยท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th